กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็เปิดสักทีนะฮะสำหรับเกม ARK Legends นะฮะสำหรับ Global นะฮะเป็นเกมที่ภาพโคตรสวยเลยนะฮะแล้วก็รูปแบบ gameplay นี่คือแจ่มมากนะฮะ ตอนนี้ได้ปรับปรุงนะฮะได้มีการหา rune ได้ด้วยแล้วก็เป็นเกม สามดี Adventure นะฮะ เอ่อจัดทีมต่อสู้นะฮะสำรวจพื้นที่ต่างๆนะฮะ ก็อันนี้เป็น gameplay ที่ผมเคยเล่นตอนเซิร์ฟ ซี บี ที นะมันก็อาจจะกระตุกกระตุกกระตุกเนาะ มันก็จะหมุนหมุนอย่างเงี้ยครับตอน ซี บี ที แต่ว่าเปิดจริงแล้วไม่มีหมุนเลยนะฮะแล้วก็ จะเป็นไฟล์ เอ พี เค นะฮะติดตั้งด้วย Google Chrome นั่นแหละนะฮะแล้วก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับ ใครที่อยากจะเล่น store แคนาดาก็ได้นะ ก็ไม่ได้ยากนะฮะ ก็ต่อ วี พี เอ็น แคนาดาง่ายๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวทิ้งเพจไปให้ด้วยนะเปิดจริงแล้วครับผมเป็นเกมที่โคตรจะดีนะฮะภาพสวย ส่วน BlueStacks ตอนนั้น ใช้ของมูมูกับ แอล ดี Player เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันเก้านะ ส่วน พี ไอ อี น่าจะเข้าได้อยู่นะตอนนี้ Nox Player ก็ไม่แน่ใจนะต้องอัปเดต ก็จะเป็นเกมแบบอย่างนี้เลยภาพสวยๆนะฮะ เออไอที่หมุนๆนี่ไม่ต้องตกใจนะฮะเออ มันเป็นที่ผมทดสอบตั้งแต่เซิร์ฟนอกเนาะ ปรับมุมกล้องได้นะแต่ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่นะ เนี่ยจะเป็นเกมกึ่งๆนะฮะ แต่มันไม่ใช่ idle นะ มันเป็น Adventure สามดี นะ นี่ไอตัวเนี้ยไอตัวแจกตอนแรกอะเจอ่าเอามาใช้ได้นะไอตัวเนี้ยไอตัวกัปตันนะกลางโล่ ไอตัวที่ผีเสื้อที่ผมใช้อยู่หรือไอตัวเนี้ยธนูเนี่ยก็ก็แรงอยู่นะ เออ ก็ใช้ได้นะฮะ ขออภัยด้วยนะตอนนั้นเล่นตอน ซี บี ที นะผม เออผมขี้เกียจโหลดใหม่แล้วก็มานั่งเล่นใหม่เพราะว่าฉากตอนแรกมันวิ่งนานอยู่เหมือนกันนะฮะ เออให้เอา gameplay ตัวนี้มาให้ดูดีกว่านี่ไอตัวเนี้ยเก่งอยู่นะ เออ ตัวฮิวเทพนะฮะ ใช้ได้เลยครับผม จะดูชื่อผมแล้วกัน mtogame นะฮะ เดี๋ยวให้ดู gameplay ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะฉากจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เออมันเป็น ซี บี ที ตอนนั้นเนาะมันกระตุกหน่อยแต่เปิดจริงไม่ใช่อย่างนี้นะเปิดจริงลื่นปื้ดเลยนะ เออแต่ผมขี้เกียจโหลด เพราะไม่ว่างนะฮะ อ่าไม่รู้ภาษาไทยจะเข้าตอนไหนแต่ว่ามีภาษาอังกฤษเนาะ แต่อาจารย์ก๊อฟเล่นแล้วบอกมีระบบ rune ด้วยเพิ่มขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เพิ่มขึ้นมาใหม่ดิเขาเรียกว่าเหมือน rune หาง่ายขึ้น เออก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมีอัญเชิญฮีโร่มีต่อสู้มี guild war อ่า มี combo skill นะฮะ อืมมีขอ ขอให้มี guild war แค่นั้นก็สบายใจแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเซิร์ฟเดียวอยู่นะ เซิร์ฟนอกนะ global ไม่มีไม่มีแยกนะ global กับ global เลยนะผม เนี่ยแรกๆอ่ะคือตัวธนูผมก็ไม่ใช่ย่อยนะ กับไอตัวผีเสื้อฮิวเนี่ย ไอตัวแท้งแจกใช้ได้เลยครับยาวๆ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย กัปตันตัวเนี้ยสร้างโล่ดีมาก นักมวยก็ได้อยู่นะ ผมก็เอาไปไปต่อยตอนนั้นก็ไม่มีตัวไหนใช้ก็ เอาตัวนี้ไปใช้นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ stream ก็เดี๋ยวจะเอา tier list มาให้เนาะ นี่ตอนนั้นผมงงไง ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูแม่งแหลกหรือหรืออะไรวะ เออหรือมัน bug หรือว่าผมแม่งกลับไปหาทีมผมไม่ได้ไม่เจออะ อย่างคำนะ เนี่ย <laughs> ตอนแรกผมกลับเอ้ากลับยังไงวะเนี่ยผมไปหมุนหน้าจอเล่นไง ผมบอกเลยว่าภาพสวย อ่า แล้วก็อัดกันมันมากนะฮะ นี่ขนาดตอนนั้นนะตอนนั้นที่ที่ทดสอบแบบ เนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันหมุนอย่างเงี้ย ผมก็กลัวว่านิกกี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเมื่ออ่าตอนตีห้าคอยดูนะ เนี่ยผมกลัวเป็นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ปิดปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไปเลย เนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จปุ๊บ ทำหน้าปกเสร็จต้องรีบนอนแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน อ่ะประมาณนี้เนาะภาพสวยๆเดี๋ยวผมให้ดู โอ้กระตุกสาดซีฮีโร่ เดี๋ยวผมให้ดูหลังๆดีกว่านะฮะที่ผมเล่นไป ฉากนี้สวยกว่านี่ โอ้หมุนติ้วติ้วติ้วเลยฮะ เนี่ยฉากนี้สวยกว่าเนี่ยภาพมันจะเป็น สาม ดี แบบนี้เลยนะ แม่งเนียนกิ๊บเลยอ่ะท่าน ใครไม่เล่นเกมนี้ถือว่าพลาด แต่มันกินสเปคหน่อยนะ เพราะโหไฟล์มันใหญ่มาก เนี่ยตัวผีเสื้อกับตัวธนูผมเนี่ยไม่ไม่ใช่ย่อยนะ ผมก็ลองตัวละครหลายตัวอยู่ แต่เรามี tier list ดูอยู่ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ เอ้ย อันนี้ติด tier list เก่านะจ๊ะ นี่ใครได้ตัวนี้มาก็ใช้ได้เลย เนี่ยนี่ดูกราฟิกเนี่ยบรรยากาศ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมจะปรับเต็มที่หรือเปล่าวะ แต่ว่าอันนี้คือ ซี พี ที ที่ผมเล่นนะผมไม่ได้โหลด ผมขี้เกียจโหลดใหม่ เอ่อของจริงน่าจะเจ๋งกว่านี้อีก อืม เนี่ยการจัดตำแหน่งมีความสำคัญนะ อันไหนอยู่หน้าอยู่หลังซ้ายขวามีความสำคัญหมดเลย เนี่ยก็ประมาณนี้ครับตะลุมบอลใช้ skill ulti จะกดเองหรือให้คนอื่นอ่า auto นะฮะ mana ใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย นี่ตัวเนี้ยติด tier อยู่นะ แรงอยู่นะแรง ก็ไม่ได้แบบแรงแบบโอ้โหแรงเกินเวอร์อะแต่ก็แรงอ่ะ อืมประมาณนี้นะ แล้วจะมีวิ่ง quest มันจะมีเนี่ยที่ผมใช้ดูนะมันจะมีโหมดฟาร์ม rune เดี๋ยวผมจะ หาดูก่อน น่าจะตรงนี้มั้ง อ่าจะเป็นโหมดฟาร์ม rune มันจะเปิดขึ้นมานะครับผม อ่ามันจะมี rune แบบอ่าหลายแบบอยู่เหมือนกัน เนี่ยจะเป็นโหมดฟาร์ม rune นะฮะ กดจึ๊กอ่าประมาณนั้น โอ้อลิส นี่มันคืออะไรอ่ะ นี่มัน rune ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยมันจะมี drop ตามนี้ครับผม เดี๋ยวคุณอ่าทุกคนเล่นไปก็จะรู้เองอ่ะมันจะมีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่บอสนะฮะ นี่จะมี rune ใส่ เล่นไปเดี๋ยวจะรู้เองนะฮะ เป็นการเพิ่มความสามารถของตัวละครได้ค่อนข้างจะโอ้โห peak เลยแหละนะฮะ ถ้าได้ของดีคือดีเลย อ่าขออภัยด้วยภาพอาจจะไม่ชัดนะแต่ว่า ผมขี้เกียจโหลดใหม่ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่า อ่าแรกๆจะเป็นแมมมอสนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าแมมมอสเป็นยังไง บนเน็ตผมแย่มากดูดิ เงง <laughs> เงง ดูวันนี้เน็ตผมเป็นอะไรอะโคตรแย่ นี่ฮะฟาร์มหา rune ก็ไม่ได้ยาก แรกๆฟาร์มแป๊บเดียวนะหลังๆก็แม่งโอ้โห บอสมันเถื่อนจัดนะ เนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ใช้ได้ดีมากกลางโล่ช่วย เดี๋ยวให้ดู rune ว่า โอกาสออกขนาดไหน อ่า เอาไปกระตุกไป <laughs> ขออภัยด้วย เอาไปจัดไป รออย่างเดียวคือ เอ้ย อันนี้ผมล่าอันยากหรือเปล่าวะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะว่า มันจะแจกนะ รุ่นแบบไหน ตัวการ์ตูนแม่งเป็นเหมือนพวกฮีโร่ฝรั่งอ่ะ เออ ดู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 ผมซอยดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยห้าพันน่ะ ซอยยิกเลยตะกี้ อ่ะ หมุนไป อ่ะ อันนี้บอสมันก็มีโล่กันเนาะ เนี่ยผมยิงรอบสองแล้วนะ อ๋อ แสดงว่าอันนี้ผมเข้าด่านยาก หรือเปล่าวะ เนี่ย รอบที่สาม คือตอนนั้นกระตุกเพราะเซิร์ฟเวอร์นะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับตอนผมอัดคลิปนะ เนี่ย มันหมุนเพราะเซิร์ฟเวอร์เก่านะ ตอนนั้นคนเล่นเยอะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าผมก็รำคาญกันแหละ <laughs> ก็ไปลองเล่นดูครับ มีหลายโหมดนะ แล้วก็มี อ่า หลายคอนเทนต์อยู่นะ เออ rune ก็ประมาณนี้ ไปหาฟาร์มเอาละกันเนาะ ก็ เออ มันหมุนแล้วมันน่ารำคาญ ใครเล่นก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะ ใครไม่เล่นก็ถือว่าพลาด ลองดูเล่นหน่อยสักหน่อยเนาะ เผื่อจะถูกใจนะครับผม อ่า รีหาตัวละครอะไรได้ก็ค่อยว่ากัน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า